สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ ท่านผู้ชมครับรายการนี้มีเรื่องราวดีๆมาบอกกล่าวเล่าสู่ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเอาไปใช้ไปบอกต่อและไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับภาวะต่อมลูกหมากโตครับในชายสูงวัย เด็กๆเป็นได้ไหมเป็นได้ ต่อมลูกหมากโตเนี่ยครับเป็นภาวะโดยส่วนใหญ่จะพบในผู้ชายที่อายุ50ปีขึ้นไปครับส่งผลให้เกิดการกดเบียดท่อปัสสาวะทำให้มีอาการปัสสาวะผิดปกติซึ่งมีผลต่อคุณภาพการใช้ชีวิตของผู้ป่วยนะครับ ดูอาการครับอาการของต่อมลูกหมากโตมีดังนี้ครับ1คือ ปัสสาวะบ่อย กระปริดกระปรอยทั้งกลางวันและกลางคืนด้วย อันที่2คือปัสสาวะไม่พุ่งครับไหลๆหยุดๆต้องเบ่งจะเป็นจังหวะจังหวะอย่างนี้ครับอันที่3คือกลั้นปัสสาวะไม่ได้หรือกลั้นได้แต่ไม่นาน ปัสสาวะเล็ดและก็ราดด้วย ประการที่4คือปัสสาวะเสร็จแล้วรู้สึก ถ่ายไม่สุดถ่ายปัสสาวะไม่สุดอาจต้องไปปัสสาวะซ้ำครับ ทีนี้มาดูการวินิจฉัยดูครับ การวินิจฉัยหรือการดูแลโรคนี้หมอจะดูว่าอย่างไร 1 ต้องซักประวัติอาการปัสสาวะที่ผิดปกตินั้นนะครับแล้วก็ตรวจร่างกายโดยการคลำต่อมลูกหมากผ่านทางทวารหนักนะครับคือ สอดเข้าไปทางทวารหนักแล้วก็คลำดู การตรวจเลือดเพื่อวัดระดับ PSA หรือ Prostate Specific Antigen อันนี้ก็ด้วยนะครับเพื่อเป็นการประเมินความเสี่ยงของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากครับ และตรวจปัสสาวะก็สำคัญเป็นการดูว่ามีการอักเสบติดเชื้อหรือไม่ด้วย และการตรวจวัดความแรงของปัสสาวะและวัดปริมาณหรือปริมาตรของปัสสาวะที่เหลือหลังจากปัสสาวะเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับมันเหลือมากน้อยแค่ไหน การตรวจอื่นๆเมื่อมีข้อบ่งชี้เช่นการตรวจอัลตราซาวด์การส่องกล้องกระเพาะปัสสาวะด้วยอันนี้ก็เป็นแนวทางในการตรวจวินิจฉัย ส่วนแนวทางการรักษาโรคต่อมลูกหมากนั้นนะครับวิธีการรักษาง่ายๆครับ รักษาด้วยการใช้ยา 1. รักษาด้วยการผ่าตัดรักษาอันที่2นะครับซึ่งผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยเพศชายเนี่ยครับที่มีอายุมากกว่า50ปีขึ้นไป ควรตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีครับและก็หากมีอาการผิดปกติทางระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยควรพบแพทย์ศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะเพื่อวินิจฉัยหาสาเหตุต่อไปครับ ต้องขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับวันนี้วิถีใหม่ สไตล์เฮลท์ โดยผมนิตยนันท์พันธวีดำเนินรายการลาไปก่อนครับติดตามตอนต่อไปแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสื่อที่อยู่ออนไลน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ